สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายทองอีกคือเก่า มื้อนี้ยายทองสิมารู้จักเมนูบ้านๆแต่มันเกิดอยู่ในป่า ก็คือต้นอีบุก ต้นกระบุกพี่น้องสิเอาไปแกง หลังจากเราได้ต้นมาแล้วก็มาทำการปอกเปลือกลอกเปลือกมันออกพี่น้อง ก็ระมัดระวังแหน่เด้อเดี๋ยวย้านมันคันพี่น้อง พ่อบ้านจ่มอยากกินตั้งแต่แกงกระบุกแกงอีบุกหลายก็เลยจัดให้พี่น้อง ลอกเปลือกไปเรื่อยๆก็ลอกเปลือกก็แบบระมัดระวังแหละ ต้นบุกบางคนก็บ่รู้จักพี่น้อง มันเกิดปีละเทื่อ เกิดหน้าฝนนี่แหละ ถ้าบ่แม่นหน้าฝนก็บ่ได้กินเด้อจ้า ฝานแล้วเราก็มาหั่นเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำนี่แหละ พอเหมาะพอสมนี่แหละ ใหญ่หลายมันก็สิกินบ่ได้ เราเฮ็ดตอนน้อยๆพอดีกินนั่นแหละ หลังจากเราหั่นเป็นตอนแล้วต่อไปเราก็เอาเกลือมาใส่น้ำร้อน แล้วก็ต้มน้ำคั้นมันออกซะก่อน เอาเกลือใส่ประมาณครึ่งทัพพีนี่ล่ะพี่น้อง ต้มแบบไฟกลางๆไฟกลางนั่นแหละ <laughs> ต้มพอมันยุบนี่แหละก็ยกลง ตอนต่อไปเราก็ตั้งหม้อใส่น้ำกะทิ คั่วเครื่องใส่เครื่องใส่หยัง คั่วหมู คั่วกระดูกหมูซี่โครงหมู ใส่กับเครื่องแกง คั่วไปเรื่อยๆ ให้หมูมันสุกซะก่อน เราใส่น้ำยะนางกับน้ำข้าวเบือกับเครื่องแกงที่เราปั่นไว้พี่น้องใส่เพิ่มไปอีก ก็ต้มต่อไปคั่วต่อไปให้มันสุกคักๆก่อนก็บัดห่านี้ก็ใส่ต้นบุกเราที่เรายกลงจากไฟแล้วก็ไปล้างแล้วก็มาใส่พี่น้อง แล้วก็ต้มต่อไปอีกแกง บัดห่านี้บ่แม่นต้มแล้วบัดนี้เขาเอิ้นแกงแล้ว ไฟก็บ่แรงนะ บัดห่านี้บัดสุดท้ายเราก็บ่แม่นสุดท้ายคักเด้อใส่น้ำยะนางที่มันเหลือแถมลงไปอีก เออก็ล้างเห็ดเตรียมเอามาใส่ละเห็ดก็เลยเฮ็ดก็เฮ็ดยายทองไปหาอยู่ป่ามาล่ะพี่น้องหาอยู่ป่าในสวนโคกหนองนาเอามาแกงใส่มีเห็ดผึ้งเห็ดไข่เห็ดหยังหลายอย่างอยู่ เออมาล้างเรียบร้อยแล้วก็มาแกงใส่ แกงแกงบุกใส่เห็ด มึงดูพี่น้องเข้มข้นแล้วบัดนี้อันลืมบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกเฮาเด้อพี่น้องใส่น้ำปลาแดกนัวๆลงไป อืมปิดหม้อจักคราวก่อนให้มันร้อนๆก่อนเดือดๆบาดสุดท้ายอีหลีบาดนี้ก็ ใส่เครื่องหอมเฮา ก็มีผักอีตู ผักอีตูผักชะอมต้นหอม มาใส่ก็คนโคเล่โคเล่โคเล่หน่อยนึงพี่น้อง ก็เออซิมเบิ่ง เออปิดไว้ ยกลงมาตักกินพี่น้องเมนูยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็แกงบุกกับไข่ดาว